สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม BOMBER MAN นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ BOMBER MAN นี้เป็นเกมของเครื่อง เอฟ อาร์ นะครับ แล้วผมได้เอามาลงในมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะ เล่นยังไงก็ลองเข้าไปที่ Google Play นะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า Super เอฟ ซี Game นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะช่วยผมยังไงก็ ลอง ดูข้างล่างนะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ
เติมเกมสุดง่ายได้แล้ววันนี้ที่ โคดช็อป ดอท คอม เท่านั้น
แล้วที่ผมมาเล่นเกมนี้ทำไมเหรอ เพราะว่า คือมันก็มีปัญหาเรื่องด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ คือผมดาวน์โหลดของ ของไอ้นี่ครับ ของเอ่อ YouTube ไม่ได้นะ เพราะว่า มันหมดอะ ชั่วโมง การเล่นผมเล่นไปเยอะแล้วไง เพิ่นว่าของผมมันหมดนะครับ ผมก็เลยต้องมา เล่นเครื่องนี้ แต่เครื่องนี้มันเป็นแบบรุ่นเก่าอ่ะ มันเลยอ่า เล่นได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็เล่นมันแหละ เพราะว่ามันว่างอ่ะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ แล้วคือ เอ่อ ผมจะ เล่นเนี่ย คือผมเล่น ด้านมุมขวา อ่า ด้านซ้ายสุดมุม มุมบนนะครับ มันจะมี เอ่อ เวลานะ ผมจะต้องเปิด เปิดหาประตูนะครับ หาประตูกับหา เอ่อ ของนะครับ วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีเกือบตาย ระเบิดผมยังสั้นอยู่เลยนะ ถ้าเวลามันหมดเนี่ย มันจะปล่อย อ่า ศัตรูมาหาเรานะ ปล่อยเยอะเลยอ่ะ เหลือหกสิบกว่าวินะ อุ้ย รีบหารีบหา สิบห้าวิ คือผมก็เสียวตายนะ เพราะพวกไอ้ที่ปล่อยออกมา มันจะเดินเร็วมากเลยนะ นั่นไง อืม อะไรเนี้ย เออ อ่ะเจอแล้ว เดี๋ยว รอเวลาใกล้ๆจะหมดนะครับ ผมจะค่อยเข้านะ แล้วระเบิดเราอย่า ไปโดนประตูนะ ประตูมันนี่ มันจะปล่อย อ่า มอนออกมาอีกเต็มเลยนะครับ นี่ผมหา อ่า พวกความแรงนะ เอา เป็นอย่างนี้ตลอด คือจริงๆอ่ะ แบบเราเจอประตูแล้วก็เข้าไปนะ ผ่านแบบ ผ่านแบบยังไงอ่ะ หา หาประตูผ่านด่านอย่างเดียวอ่ะ แต่พอเราโลภโอ้ย เลยตายเลย เวลาก็ เหลืออีกร้อยนะ ร้อยวินะครับ หาประตูหาประตู ตอนแรกๆนี่ สร้างมานี้ก็ เป็นเกมแบบแค่เล็กๆนะ ไม่ได้แบบเหมือนเครื่องซูเปอร์นะครับ พอนานวันเข้าอ่ะ มันจะต้อง มีการแบบ เล่นฉากหนึ่ง ด่าน ด่านหนึ่งฉากสองอะไรอย่างเงี้ย ด่าน ด่านสองฉากสามอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูมัน ดูมัน เหลืออีกสามสิบแปดวินะ ผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เราจะตายไหม ต้องตามไปดู เอาอีกแล้ว อือหือ อ่ะเจอแล้ว ระเบิดระเบิด แรงขึ้นนะครับ อยู่ตรงนี้อันตราย โอเค ดีนะมันตายหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็หาไอ้นี่ประตูอย่างเดียวเลยนะ คือฉากแรกๆมันน่าจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากมั้ง ผมเลยจะหาทางไปก่อนนะครับ ระเบิดก็ยังไม่มี อือหือ โอเค เหลืออีก สามสิบกว่าวินะครับ ยังไม่เจอเลย เราหาอยู่ เราหาอยู่ อือหือ เกือบตาย เอา ตอนนี้เราตายไปแต่พลังระเบิดยังเท่าเดิมนะครับ เห็นไหม บึ้มไป บึ้มไป บึ้ม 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 อ่า อ่า ความแรงเจออีกแล้ว เก็บไม่ได้ อ๋อ เก็บได้ เอ้า โอ้โห แล้วมันไม่เดินดูมัน ความแรงเราก็แรงขึ้นนะครับ เห็นป่ะ สองเท่านะครับ เก็บไปสองอันน่ะ จงวางได้ทีละลูกนะ วางนี่ต้องเดินหลบ อ่า ระเบิดเลยนะ เวลาเหลือร้อยกว่า อ่า นั่นเข้าไปเลย เอ้า เข้าไม่ได้เหรอ มอนต้องตายด้วยเหรอ เอ้า ลบ อื้อหือ เออ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน